อ่าละครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นะครับ ก็มาลง matchday ตัวร้ายกันนะครับ <laughs> เพื่อ หนึ่งร้อย ทองนะครับ ก็มาเจอกับแรงค์ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ คุณสุภเศษนะครับ แต่เขาน่าจะชนะมาเยอะพอสมควรนะ จาก หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า มา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อ่ะ ก็ทีมเราก็เหมือนเดิมนะ ใช้แผนเดิมเลย ไอเชอร์โกนะครับ ห้าสองสาม โอ้โห ฟูลแมนยูอ่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ โคตรสวยทีมแบบ สวยเกิน สุดจัด ก็มาลง matchday ตัวร้ายกันนะครับ เวลาเล่น matchday นี้มีเสี่ยวทุกครั้งเลยนะทุกคน แต่แต่ถ้าเจอแบบ ทีม เขาเรียกว่าอะไร rank สูงๆอ่ะ มันก็จะ ก็จะโอเคนะ แต่ถ้าเจอ rank ต่ำๆเมื่อไหร่นะ <laughs> มันจะดูแบบนักบอลเรามันจะเออเออเกี่ยวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ <laughs> ก็ไปครับ โรเมโรจ่ายไป วิ่งทำทางแล้ว เอโต้ส่งไป ริคาโดกาก้า แทงกลับมา เอโต้แทงมา โอ้โห โรมาริโอวิ่ง ยังไม่ทันทะลุเลย แทงมาแล้ว เอโต้ เป็นเกมสวนของเขานะครับ จ่ายมา แบ็คแคมเบอร์ดักดีๆ โห ชิบหายแล้ว แรงกิ๊กหลุด เอ้ย เนต้าชนไปทีนึง เอ้ย เคลียร์ โอเค โอ้โห บนเส้น ซานโชยิง โอ้โห เรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ นำก่อนแล้วครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จาดอน ซานโชนะครับ เนต้าเคลียร์บนเส้นว่าแบบ โอ้โห เคลียร์ไปเข้าทางปืนซานโช แบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ โรเมโอจ่ายไป เอโต้ กาก้า จ่ายไป โรเมโอ จ่ายไปกาก้า โอเค มุดมาได้ จ่ายไม่ได้นะ โอเค ส่งไป ชิบหายแล้ว จ่ายไปเข้าทางเขาอีก วิ่งลงมา ไลกาดชน โอ้โห แรดฟอร์ด เบียดแรดฟอร์ดไม่เข้านะ เนต้า ส่งไป โรมาริโอ เอ้ย จ่ายไม่ได้นะ เขาสวนเนี่ย เออ โอเค เนต้า เนต้าเติมขึ้นมาแล้วนะ โรมาริโอ กาก้า ส่งไป เอ้ย วิ่งทำทางแล้ว กาก้า ลูกนี้แหละ ปาด โอ้โห super save โอ้โห เด เค อาร์ โอ้โห จะให้ยิง outside curler หน่อยนะ ไม่ได้นะ ไอ้นันเดสเปิดไป โอ้โห โรมาริโอ ไม่ได้นะ มงไม่ได้ เด เค อาร์ ออกมาตัดไว้ก่อน เกมสวนนะครับ ของเขาชิบหายแล้ว โอ้โห แลนกิ๊กมาแล้ว อัลเบิร์ตเฟรัน เร็วกว่า เออ โอเค บล็อกได้ ยังเปิดติดนะไลแอนกิก เอาตัวมาดัก โอเคเบคเคนเวอร์ เอาเขาได้บอล เอาชิบหายแล้ว เราได้นะ โอ้โห จ่ายไปลูกนี้ เอโต้ สปีด กระชากลูกนี้ กระชากลูกนี้ มาแล้วครับ นิ่มๆ ปั่นเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห โรมาริโอแทงไปให้เอโต้นะครับ ดุดเดี่ยวอย่างนี้ เอโต้ก็วิ่งวิ่งหายอยู่แล้วครับ <laughs> โอเค ทางรายการจ่ายไป จ่ายไม่ได้ ย้อนมา เบคเคนบาวเออร์ ตัวไกลนะ ยกขึ้นมา อัลเบิร์ตเฟรัน ริคาโดกาก้า เบิ้ลไป แฟงรายการ โรมาริโอ ยก แทงมาลูกนี้ เอโต้อีกแล้วครับ ปั่น โอ้โห เรียบร้อย เมื่อกี้จิ้มนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ปั่น เมื่อกี้แต่ยาวไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับ นำไปแล้วนะครับ มาลุยกันต่อ matchday โอ้โห โอเค เอโต้ได้บอลอีกแล้ว จ่ายไปลูกนี้ โรมาริโอพักบอลได้ ส่งมากาก้า ส่งคืนกลับไปโรมาริโอพลิกลูกนี้กระชากยิงลูกนี้ โอ้โห ข้ามคานไปนะครับ โรมาริโอ โอ้โห นี่ ยิงแรงไป ตื่นเต้นนะทุกคน <laughs> เจอแรงสูงไป นิโคลกาก้าแทงขึ้นมา เรียบร้อยไหม โอเค โรมาริโอบอกขอแก้มือ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ขยับหนีมาแล้ว ยังไม่จบครึ่งแรกยิงกันไปสี่ลูกนะ ยิงกันอย่างเยอะ อ้าว บอลเข้าทางเราตลอดแล้ว ทีนี้โมเมนตัมมาแล้ว โรมาริโอยกขึ้นไปลูกนี้ โซโม ซามูเอล เอโต้ มงอีกทีนึง โอ้โห บอลพันแข้งพันขาไม่ได้นะครับ เด เค อาร์ ออกมาตัดไปแล้ว เอ้า เข้าทางเราอีกแล้ว เขาบุกไม่ได้เลยนะ บอลเข้าทางเราอย่างเดียวเลย เอโต้ตรงไป อื้อหือ ไม่ได้ว่ะเลย เอโต้ซัดไปลูกนี้ โอ้โห เฉียดเสาไปนิดเดียว เฮ้ย เอโต้นะ เอโต้นิดเดียว ไม่น่าเลย น่าจะยิงเข้าเข้าให้มันรู้เรื่องไปเมื่อกี้ จะได้สบายใจหน่อย ถอยลงมา แรชฟอร์ดเขาได้บอลนะ ยกขึ้นไปซานโช โอ้โห เรียบร้อยไหมลูกนี้ โอ้โห สามประตูต่อสองนะครับ ไล่มาแล้ว ยิงง่ายๆนะครับ จ่ายไป โอ๊ย ส่งติดชิบหายแล้ว โดนสวนไหมเนี่ย โอเค หมดครึ่งแรกไปนะครับ ก็สกอร์เรานำอยู่ สามประตูต่อสองนะครับ เริ่มครึ่งหลังกันเลย อย่างไม่รีรอนะครับ ก็ไป จังหวะนี้เราเกมรับนะครับ ตั้งรับที่เด็ดลูกเขี่ยดีๆ กาก้าจ่ายไป อัลเบิร์ตเฟเร รายการจ่ายไปกาก้ากลางว่างโอ้โหโดนเออร์วินแซะได้นะครับ รายการลงมาทันไหมเนี่ย โอเคแคมเบลไวกว่าเว้ยไป รายการได้บอลเนต้าจ่ายมา รายการวิ่ง วีเอล่า เออเล่นด้านกว้างนะครับทุกคนกดดันก็ส่งมาถ่ายมาด้านกลางชิบหายแล้ว เอ้น้องเดนส่งติดลงมารับผิดชอบเลยทันไหมเนี่ย ชิบหายแล้วไม่ทันจะต้องซันโชด้วยเปิดมาลูกนี้โค้งๆมงไปลูกนี้โอ้โห super save ยิงอีกเอ้า เข้าเฉย สามประตูต่อสามโอ้โห มาคัดแรดฟอร์ดนะครับ ดีใจไป แรดฟอร์ดเขานะ ยิงแคบๆเข้าเฉยเลยทุกคน งงมาก ไปที่เด็ดลูกเขียวแล้วบ้างเวล่าแต่มาส่งไปเอโต้ไปแล้ว โอเคกาก้ากาก้าวิ่งแล้วเอโต้โอ้โหไม่ทะลุว่ะ ลงมาเกมรับเกมรับบ้างนะครับ โอเค เนต้า เห็นรายการส่งไปเวล่าว่าง เวล่าแทงขึ้นมารายการวิ่งขึ้นมาแล้วเรียบร้อยไหมกาก้าส่งไปโรเมโอโอเคทำชิ่ง มีตัวขึ้นมาไหมโอ้โห ส่งผิดตัวส่งรายการไปส่งกาก้า โอเคได้ไหมไม่ได้นะครับรายการลงมา ปิดปิดปิดตัว ลงมาลงมาทำเกมรับก่อนโอเควีล่าดักได้ ส่งขึ้นไป โรมาริโอ จ่ายไปรายการ ไม่มีตัวนะกาก้าไปโรมาริโอขึ้นไปแล้วเบิ้ล มาถึงโรมาริโอพลิกโอ้โหไม่ได้นะครับไม่ถึงเอโต้นะครับ พลิกแล้วจ่ายเบาไป ชิบหายละ โดนสวนโอ้โหแทงยาวมาลูกนี้เบคเคนเบลดักได้ไปเลย วีเอล่าเกมโคตรตึงอ่ะทุกคนรายการเห็นแล้วจ่ายไป เออส่งไปกาก้า เบิร์นวันทูนะครับกาก้าทะลุไปแล้วลูกนี้ริคาโดกาก้าเล็งส่งมาใกล้ๆแทงอีกลูกนึงเอโต้ยิงถึงไหมยิงลูกนี้โอ้โห เซฟเฉย ยิงเบาไปนะครับ นี่ นาทีที่เจ็ดสิบสองนะครับ เอน้องเดสเปิดไปลูกนี้เวล่ากระโดดโคกได้ไหม ไม่ได้นะครับ เขาเคลียร์ออกมาเข้าทางไหมเนี่ยโอเคโซแคมเบลหม่งมาได้ รายการ เวล่าเล็ง รายการเห็นแล้ว จ่ายไปกาก้าโอ้โหชิบหายโดนสวนลูกนี้ เออชนไปรายการทีนึง ส่งมาโรมาริโอเอโต้มาแล้ว ได้ไหมเอโต้ชิง ชิงมาหลุดลูกนี้เอโต้ซัด sleeping shot เรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อสามนะครับโอ้โห ซามูเอลเอโต้แฮตทริกไปนะครับสามลูกนะครับ โหดเกิน sleeping shot ลูกนี้ นึกว่าจะไม่เข้าซะแล้วนะครับ ลงมา นาทีที่เจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับ คือจังหวะนี้ถ้าพลาดก็เอาคืน ยากแล้วครับ <laughs> อย่าพลาดเลยดีกว่าเออชนไปเนต้าชนแล้วกิ๊กไหมเอ้ยได้คอนมาว่ะเฮ้ยชิบหายโอ้โห ทีเด็ดลูกเคลียร์ เกือบไปแล้วเกือบหายดีนะข้ามคาน นอยเออร์ ยกมาลูกนี้ไอ้น้องเดส ได้บอลกลางว่าง แทงมาวีเอล่า แทงมาอีกโอ้โหจ่ายไม่ตรง วีเอล่าจ่ายบอลเมื่อกี้เท้าซ้ายด้วยนะเขาเป็นคนที่จ่ายไม่ค่อยตรงอยู่แล้วนะวีเอล่าแต่ยิ่งจ่ายเท้าซ้าย ไปกันใหญ่เลย เออเอน้องเดสหักมา เออดีเบียดไป ชนไปเออชนไปเออแข็งกว่าโอ้โหไม่ได้ครับ เจอซานโชมาชน เออเบิ้ลไป เออไปทำทางเอโต้วิ่งขึ้นมา จ่ายไปเอ้ยมาริโอโดนมาริโอเอ้ยโอ้ นึกว่าจะหลุดไม่หลุดเฉยทุกคน จิบหายแล้วโดนสวนจังหวะนี้นาทีสุดท้าย ลงมาก่อนเลยโอ้เขายกมาพลาดเลยครับลูกนี้เออส่งเคลียร์ไปดิลูกนี้โอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับ เราก็ชนะไปสี่ประตูต่อสามนะครับ matchday เล่นโคตรตึงทุกคน matchday นั่นมันเป็นอะไรแมตช์ที่แบบตึงอะตึงทุกนัดอะ matchday มันไม่เหมือนไอ้ลง rank ปกติอะทุกคน <laughs> นักเตะมันจะเออเออนิดนึงอะไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมแต่เออผมก็เป็นนะ เฮ้ยอย่างดีที่ชนะครับทุกคนโอ้ขึ้นไปแรงค์ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแล้วนะฮะโอ้โห สุดเกิน ก็ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต้มนะฮะโอ้โหมาทีนี้ จะได้ทองหรือยัง <laughs> สู้มาเต็มที่เพื่อทองหนึ่งร้อยทองยังไม่ได้โอ้โห สามพันหกร้อย แต้มโอ้โหยังไม่ได้ทองนะทุกคน ไปเช็คอันดับก่อนดีกว่าเราไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้ว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ ขึ้นมาเท่าไหร่ สามสิบเก้านะครับอันดับที่สามสิบเก้านะครับท็อปสามสิบเก้าเราชื่อหนึ่งร้อยนะเราเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ